สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Lovetaurant ค่ะ วันนี้บอกเลยว่าลูกสาวที่แท้จริงมาอยู่บ้าน Lovetaurant ค่ะพี่เอต้องขอโทษด้วยนะคะ
ครับผม
ที่มีลูกโตทันชัย
เหรอ โตมากสวยด้วย
<laughs> ขอต้อนรับนะคะ น้องริชชี่ค่ะ
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับสวัสดีคร
ะสวัสดีค่ะ
ั บ
เห็นไหมลูกสาวในเรื่อง วันนี้เนี่ยนะลูกสาวมาบ้านทั้งทีเนี่ยอัปเดตผลงานนิดนึงค่ะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้มีผลงานอะไรบ้างลูก
ก็ที่จบไปเป็นซ่อนเงารักค่ะแล้วก็ตอนนี้ถ่ายทำเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ
ค่ะ อันนั้นเป็น character ประมาณไหนคะ
เป็นแบบเป็นเด็กผู้หญิงสายมูเตลูแล้วก็แบบว่าไม่ใช่แล้วก็เป็นเหมือนแก๊งเพื่อนเป็นแบบ
เฮ้ยจริงเหรอ
comedy อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนกับแบบพี่ต่อกับหมอเหน่งค่ะ
อ๋อ ก็คือเป็นแบบสนุกสนานแนว
ค่ะ ใช่ใช่เป็นคอมใช่ใช่ค่ะเป็นแบบ
หนุก
เป็นเหมือนเราเป็นเด็กแบบเด็กวัยรุ่นแล้วก็อันนี้จะแบบน่าก็ไม่ใกล้เท่าไหร่
ๆ
<laughs> ก็จะแบบใกล้ๆตัวเองมันก็ไม่ใกล้ค่ะ
เออ แล้วสายมูหนูชอบมูเหรอลูก
หนูเป็นคริสค่ะแล้วหนูไม่รู้จักเลยก็เหมือนเราก็ต้อง
อ๋อ ว่ามูมันคืออะไร
ใช่ค่ะต้องไปศึกษาแล้วก็ไปดูว่าคนที่แบบที่เขาชอบด้านนี้เขาจะมีพฤติกรรมยังไงเป็นคนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้เราสายมูเหมือนกันนะพี่เอ
ใช่นี่มูทุกเรื่อง
อ๋อ
เอามูทุกเรื่อง
ทุกเรื่องที่เกี่ยวมูได้เขามูหมด
ใช่ เราไม่ได้ด้วยเล่นแล้วเราด้วยกล <laughs> เราต้องเอาทุกอย่างอ่ะนอกจากผลงานตอนนี้แล้วนะคะ บอกเลยว่าวันนี้มาบ้านคุณแม่ทั้งทีเนี่ยเดี๋ยวจะทำเมนูอร่อยๆให้ทานเอ๊ะเป็นเมนูอะไรคะพี่เอ
ค่ะ ว้าว
เป็นสลัดผักย่างอกไก่ครับ
ลูกสาวอะดูแลตัวเอง
ใช่
ค่ะ
ด้วยถูกไหมลูก
ควบคุมน้ำหนัก
ค่ะใช่ค่ะ
อ่า
หนูชอบทานผักอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเหมือนจริงๆตอนเด็กไม่ทานเลยค่ะ
อ๋อ
แล้วพอเหมือนแบบจุดหนึ่งเหมือนต้องคุมน้ำหนักตรงเนี้ยเราก็รู้สึกว่าอันนี้ก็กินไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แล้วก็เลยกลายเป็นชอบกินผักไปเลยค่ะ
อืม อ๋อชอบกินผักไปเลย ให้ช่วยกัน
ได้
ช่วยกันเลย
ช่วยกันทำอะไรดีพี่เอ
ค่ะ
งั้นเดี๋ยวให้น้องน้องพอหั่นได้ใช่ไหมครับ
ได้ค่ะ
ได
หั่นแน้วตั้งอย่างนี้ครับให้เป็นสัก
อ๋อแทนตั้ง
3 ริ้วครับ
ลูกสาวนี่คือหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วเนอะว่าหนูเนี่ย
ค่ะ
อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่เชียงใหม่แล้วอยู่ดีๆหนูมาแบบว่าเข้าวงการได้ไงอ่ะ
อ๋อตอนนั้นพี่หนูซ้อมแบดเป็นนักกีฬาอยู่เชียงใหม่ค่ะ
อ่า
แล้วพี่เอก็แบบช่วงนั้นหนีน้ำท่วมไปที่เชียงใหม่
หนีน้ำท่วม
แล้วก็ไปเจอหนูซ้อมแบดอยู่ค่ะเพราะพี่เอเขาชอบตีแบดค่ะ
อืม อืม
แล้วก็เหมือนตอนนั้นเขาก็มาคุยกับคุณแม่ว่าอยากให้ลองมา cast หนังเรื่องหนึ่งแบบเหมือนเขาเห็น
อืม
character เราก็เลยอยากให้ลองมาค่ะแล้วก็เลยมาเล่นคู่กรรมเลยค่ะ
อ่า คือเรื่องแรกได้เลย แคสครั้งแรกหนูได้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
สุดยอดเลย
โอ้โ
เหมือน
อ่ะ
ห
พี่เลียวเขารู้สึกว่าแบบ character เราแล้วเขาอยากได้คนที่ใหม่จริงๆที่ไม่เคยทำงานในวงการเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมแล้วจริงๆแล้วตอนเด็กๆอ่ะลิชชี่อยากโตขึ้นมาเป็นนักกีฬาทีมชาติไหมหรือว่าจริงๆอยากเป็นอะไร
ค่ะ อ๋อ อยากค่ะตอนเด็กๆอยากเป็นแชมป์โลกเลยค่ะเพราะว่าหนูมีโค้ชจีนเขาเป็นแชมป์โลกอยู่แล้วเงี้ยค่ะ
โอ้ อ๋อ
แล้วก็รู้สึกว่าอยากเป็นแบบเขาแต่โค้ชก็จะแบบชอบแบบเหมือนบอกว่าเอาแชมป์ประเทศไทยให้ได้ก่อน
<laughs> เอ
<laughs> ใช่ค่ะก็แต่หนูก็ได้แชมป์แต่เป็นรุ่นเยาวชนค่ะ
อ อืม
ก็พอเข้ามหาลัยก็ซ้อมน้อยลงทำงานด้วยก็เลยแบบว่าไม่ได้เป็นทีมชาติค่ะ
แล้วคือเรื่องดารานักแสดงวงการบันเทิงคือเราไม่เคยคิดเลยใช่ไหม
อืมจริงๆหนูขี้อายมากเลยค่ะตอนเด็กๆแล้วก็
เออ
ตอนนี้พี่ยังว่าหนูขี้อายเลย
เพื่อนตอนแรกมา <laughs> ขี้อายค่ะ
คือพี่ตอนนี้พี่กำลังสับสนอยู่ว่าหนูขี้อายหรือหนูกลัวพี่
ระหว่าง กับ <laughs> น่าจะกลัวพี่เอนะคะเออ
หนูเป็นคนไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ค่ะเหมือนเวลาทำงานกลุ่มก็จะแบบขอทำงานแล้วก็ให้เพื่อนไป
อ่า เงียบ
present ไม่แบบไม่พูดเลยค่ะ
ๆอ๋อ
แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าแบบทำไมเขาถึงแบบเลือกเรามา
อืมอืมแต่ก็ชอบพอได้เข้ามาแล้วชอบไหมลูก
พอแต่ว่าความเป็นนักแสดงมันเหมือนมันไม่ได้ต้องเป็นตัวเราอะค่ะ
อืม
เหมือนเขาสร้าง character แบบตอนเวิร์กช็อปคือสร้าง character ทั้งหมดเลยวิธีการพูดสายตาทุกอย่างมันไม่ได้เป็นเราเลยการแสดงมันน่าสนใจเพราะเราไปเป็นอีกตัวหนึ่งได้เลยแล้วแบบต่อให้ตัวเราเป็นยังไงก็ช่างแบบพอไปเป็นตัวละครมันก็คือตัวละครใช่ค่ะ
อืม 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 ก็เป็นอีกตัวหนึ่งเนาะ แล้วคุณพ่อคุณแม่ว่ายังไงบ้างที่เราได้มาเป็นแบบนักแสดงอ่ะ
จริงๆแบบเมื่อก่อนตอนคุณพ่อหนุ่มๆคุณพ่อเคยเกือบเข้าวงการแล้วเหมือนกันใช่ใช่ใช่ค่ะ
เขาห้ามไหมอ่ะ อุ้ยคุณพ่อหล่อมากนะเห็นในรูปอ่ะ
ค่ะแล้วคุณพ่อก็เหมือนเขาความเป็นแบบหนุ่มเชียงใหม่อะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาว่าไม่ไหวตอนนั้นเขาไม่ได้มีใครดูแลด้วยแต่พอเขามาเห็นว่าเออพี่ตอนนั้นพี่เอดูแลเราพ่อแม่ก็ไว้ใจก็เลยแบบเออให้มาลองดูเงี้ยค่ะมาลองอยู่ดู
อ่า อ๋อ อืม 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 อืมแล้วหนูเป็นลูกครึ่งอะไรอะคะ
โอ้หนูเป็นเซี่ยวค่ะจริงๆหนูไทยใช่เพราะว่าคุณพ่อเอ้ยคุณย่าเป็นลูกครึ่งก่อนค่ะคุณย่าเป็นลูกครึ่งอังกฤษสวิตค่ะ
เซี่ยวเซี่ยว อ่า ค่ะ
แล้วคุณย่าก็มาแต่งงานกับปู่เป็นฟิลิปปินส์สเปนค่ะ
โอ้ยหลายเชื้อชาติมากเออ
ใช่ค่ะพ่อก็เลยเป็นเหมือนครึ่งๆแล้วก็มีเสี้ยวๆอย่างเงี้ยแล้วพวกหนูก็เลยเป็นแบบเหมือนแบบมันปนๆกันค่ะ
<laughs> ผสมผสานปนเปพี่เอ
ใช่ใช่
อย่างที่บ้านที่บอกว่ามีไร่ชาอย่างเงี้ยแล้วเราต้องเก็บชายังไงอ่ะชานี่เวลาเก็บมันต้องไงอะลูก
ค่ะ อ๋อก็จะเด็ดเอาแต่ยอดแล้วเหมือนเขามีเวลาเก็บด้วยค่ะน่าจะช่วงเช้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อแค่นั้น
ใช่แต่ว่าเวลาเด็ดปุ๊บมันจะแบ่งเอามาคัดอีกทีว่าถ้าสมมุติว่าแบบยอดตรงขาวมันก็จะเป็นชาขาวค่ะแล้วสมมติว่า
อ๋อ
เก็บมาแล้วเหมือนเอาไปกระบวนการทำถ้าสมมติว่าเอาตากแดดนู่นนี่ก็จะเป็นชาดำแล้วก็บางอันก็เป็นชาเขียวคือมันคือชาเดียวกันแต่ว่ากระบวนการมันทำให้แยกออกเป็นชาแต่ละแบบอะค่ะ
มัน อ๋อมีขาวดำเขียวอะไรอย่างงี้
ใช่ใช่ค่ะอยู่ที่วิธีการทำแต่มันก็พันธุ์เดียวกันใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นพันธุ์เดียวกันนี่แหละ อ๋อ อย่างนี้แบบว่าพอหนูบอกว่าหนูมีโฮมสเตย์นู่นนี่นั่นแฟนๆก็แบบว่าขึ้นไปแบบว่าจองกันเต็มเลยไหมเนี่ย
อ๋อ ค่ะมันเป็นแบบของหนูเป็นวิสาหกิจชุมชนนะคะเหมือนช่วยชาวบ้านด้วยแต่ถ้าขึ้นมามันก็จะเป็นแนวแบบอยู่กับธรรมชาติเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวลาหูค่ะก็จะ
ค่ะ อืมอืม ก็น่าหนุกเนอะเออ
แบบใช่แต่มันก็จะแบบว่า adventure นิดนึงนะคะเพราะว่าทางขึ้นอะไรมันก็ต้องใช้
อ่าอ่า
four wheel อย่างเงี้ยค่ะ ใช่แล้วก็มีน้ำตกภูหมื่นด้วยค่ะเป็นน้ำตกแบบธรรมชาติเลยเราไม่ได้แบบทำอะไรกับแบบไม่ได้แบบเอาไว้แบบลงไปนี่แบบสไลด์ลงได้ค่ะ
อ๋อ โอ้ยจริงเหรอ
ใช่ใช่ค่ะทางก็ยังแบบว่าโหดๆอยู่แต่ว่าแบบ
โอ้ยน่าไปเที่ยวอ่ะ
มี volunteer มีเด็กมาช่วยเยอะค่ะบางทีเขาก็มาช่วยทำถนนเงี้ยค่ะเด็กสิงคโปร์อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อแล้วก็มีอยู่เรื่องหนึ่งรู้สึกว่า เหมือนมีคนเมาส์กันน่ะในกองอะว่าริชชี่อะต้องด่าในเรื่องเนี้ยแต่ริชชี่อะ เรียบร้อย <laughs> คือด่าไม่ได้ก็ต้องไปฝึกใช่ไหมลูก
จริงๆฝึกตั้งแต่กงกรรมอะค่ะ
เออเนี่ยกงกรรมเนี่ยเขาเมามา
ใช่แล้วพี่แดงก็จะบอกว่าแบบเหมือนเรียกว่าพี่แดงช่วยด้วยค่ะแบบเหมือน
เออ
<laughs> เขาจะฝึกให้เราด่าทีมงานให้แบบให้มันเหมือนชินปากเพราะว่าเป็นลูกกำนันคือแบบ
ให้ชินปาก ต้องปากจัดนิดนึงอะเนาะ
เขาเป็นใช่ใช่ค่ะแล้วก็จะแบบชอบพูดคำหยาบแล้วมันเป็นพีเรียดอะค่ะมันก็เป็นศัพท์ที่แบบไม่ได้หยาบเหมือนแบบยุคใหม่มันเป็นหยาบแบบคนสมัยก่อนเขาพูดเป็นปกติเราก็จะแบบพูดยังไงให้มันเป็นแบบเป็นเรื่องปกติพี่แดงก็เลยช่วยค่ะแบบให้ด่าทีมงานทุกวัน
เออเออ เออ อืม ด่าแล้วต้องด่าอะไรทุกวันต้องด่าทีมงานอะไรทุกวันลูก
พี่แดงก็จะพูดก่อนว่าแบบนี่ด่านี้พูดตามพี่แดงเนี่ยนี้พูดดิชี่พูดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหมือนฝึกพูดแบบจนมันเป็นคำปกติเราไม่แบบไม่อึดอัดที่จะพูดออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เออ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  อืมอืม เอางี้คุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวเราย่างกันไปเรื่อยๆแล้วเดี๋ยวให้ลูกสาวช่วยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราไปทานกันดีไหม
ได้เลยครับ
โอเคค่ะพักสักครู่นะคะ
ลองชิมดูครับว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ชิม อืมได้อยู่เนาะ ริชชี่เคยมีแฟนไหม จริงว่า
<chuckles> ไม่เคยเลยค่ะ
มีคนแล้วมีคนมาจีบเยอะไหมอ่ะ
ต้องมีจีบแหละ
ไม่มีนะคะคือหนูว่าหนูอาจจะไม่ได้ออกไปไหนไม่ได้เจอคนเลยอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบ
อืม อืมอืม
มาทำงานก็มีแต่คนที่ทำงานแล้วก็กลับบ้านแล้วก็ไปซ้อมแบดก็อยู่แต่กับครอบครัวตลอดอันในกลุ่มเด็กอะค่ะตอนเด็กๆก็จะมีเขาคบกันนู่นนี่นั่นแต่หนูเป็นคนแบบนิ่งมากค่ะ
อืม อืม
อ๋ออันนี้พี่
เออ
เพื่อนเพื่อนส่วน
เชื่อ
เงียบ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 
<laughs> ถ้าเพื่อนส่วนใหญ่อาจจะแบบอาจจะกลัวแล้วตอนเด็กๆหนูจะเป็นแบบจริงจังมากแบบเวลาซ้อมแล้วเราดูเป็นคนเครียดๆด้วยมั้งค่ะแบบโค้ชก็จะชอบด่าผู้ชายว่าแบบถ้ายังตีชนะริชชี่ไม่ได้ก็เลิกตีไปเลยหนูเขาอาจจะเกลียดหนูก็ได้
อืม อืม <laughs> อ๋อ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 
ใช่ แล้วหนูซ้อมมาตั้งแต่หนูซ้อมแต่5 ขวบ
อ่า
แล้วเราก็แบบเหมือนบางทีเด็กผู้ชายเขาอาจจะแบบเพิ่งมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเราซ้อมมานานกว่าเราก็เลยแบบชอบแล้วโค้ชก็จะชอบไปกดดันเด็กผู้ชายแบบนั้น
เออเออ
<chuckles> หนูเขาอาจจะแบบจะเกลียดหนูกัน
เออ อาจจะแบบว่าอ๋องั้นไม่เอาละ <laughs> เออ
อ๋อเออไม่เอาละไม่เอาดีกว่า อันนี้ภาระละ
เออ <laughs> อันนี้แบบเก่งเก่งเกินเก่งเกินไปละอะไรอย่างงี้
<laughs> เออ
แล้วในวงการล่ะลูกไม่มีคนมาจีบหนูเหรอ
ส่วนใหญ่มีแต่แบบเป็นพี่แบบพี่ชายเป็นแบบพี่สาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ไม่ค่อยยังไม่ค่อยเจอรุ่นเดียวกันเท่าไหร่ค่ะ
ตอนเรียนล่ะ puppy love มีไหม
โอ้ตอนนั้นหนูตอนเข้าจุฬาใช่ไหมคะ
อืม
หนู เพื่อนไม่ค่อยคุยด้วยเท่าไหร่ค่ะ
เอา
แต่จริงๆเป็นมาตั้งแต่เด็กอะตอนแรกเพื่อนก็บอกเอ้ยเพราะว่าเป็นดาราหรือเปล่าเงี้ยค่ะแต่จริงๆตั้งแต่เด็กเพื่อนก็จะแบบเหมือนเกรงเกรงเรานิดนึงแต่ถ้าสนิทก็จะรู้ว่าแบบเอ้ยลิตลกลิแบบลิพูดเยอะใช่ค่ะ
อืม อืม ไม่มีอะไรเออขำออก
อืม
แต่ถ้าแบบไม่รู้จักเลยเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าเข้ามาทัก
ถ้าเกิดสนิทอะเนาะเขาก็จะรู้ว่าแบบว่าลิชชี่ก็พูดเก่งนะก็แบบว่ามีแบบมุมขำมีอะไรนะพี่เอคือไม่ได้เรียบร้อยขนาดผ้าพับไว้ขนาด
เหรอ
ใช่ใช่ค่ะ
นั้น ก็มีแบบออกแนวโกโก้ด้วยเนาะ ออกแนวโกะออกแนวโกะอืม
อืม
แล้วเวลาเราเป็นนักแสดงแล้วเรากลับไปเจอเพื่อนๆแล้วเพื่อนๆแบบเป็นไงบ้างอะ
เออไม่ได้เจอเพื่อนเลยค่ะจริงๆแต่เด็กหนูไม่ค่อยได้ไปไหนกับเพื่อนไม่ได้เล่นกับเพื่อนเพราะตอนเด็กซ้อมแบดอย่างเดียวเหมือนไปเรียนแล้วก็
อืม
ซ้อมก่อนแล้วก็ไปเรียนแล้วก็เรียนเสร็จรีบไปซ้อมมันก็เลยแบบเราไม่ค่อยมีเวลาเล่นกับเพื่อน
อืม แสดงว่าเป็นคนมีเพื่อนน้อยถูกป่ะถ้าถามแบบเนี้ย
จริงๆในชั้นลิรู้สึกว่าลิสนิทกับทุกคนเลยแต่ว่าถ้าแบบความเป็นเพื่อนของเด็กวันนี้เขาต้องแบบมีไปห้างกันไปอะไรเราไม่เคยไป
อ่า อ่า
ค่ะก็เลยอาจจะแบบก็เลยแบบรู้สึกเหมือน
เพื่อนซีซีเพื่อน
ไม่ ไม่มีตอนจุฬาคือมีคนหนึ่งที่เขาดูแลลิศเป็นแบบ
อืม
โหแบบจัดตารางเรียนให้ติวให้ก็จะมีติดต่อกันบ้างค่ะก็มีเพื่อนอยู่คนเนี้ยค่ะแต่ก็จะแบบก็จะไม่ได้เพื่อนที่เจออยู่ดีเพราะเขาก็จะรู้ว่าเราแบบเราไม่ค่อยออกไปไหนใช่ไม่ได้เที่ยวก็จะเป็นที่แบบแค่ติดต่อกัน
อืม อืม หนึ่งคน <laughs> อืม ไม่ว่าง
ริชชี่เคยเที่ยวกลางคืนไหมครับ
อืม ไม่น่าเคย
ไม่เคยเลย
<chuckles>
ไม่เคยเคยไปนั่งกินข้าวแบบกลับบ้านดึกสุดกี่โมงอะ
ไม่ค่อยค่ะเพราะว่าดึกแล้วก็แบบกลับบ้านนอนเนี่ยค่ะแล้วบ้านอ๋อบ้านหนูตีแบดกันค่ะจริงๆซ้อมมาก่อนตอนเด็กก็ซ้อมถึง4-5
อืมอืม อืม
ทุ่มอยู่แล้วค่ะกลับไปแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็ทำการบ้านอีกติวหนังสืออีกเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ก็หมดวันแล้วค่ะ
แล้วแต่ไปกินข้าวเย็นกับเพื่อนอย่างเงี้ยสมมติ
อืม
ไม่ไม่เลยค่ะเหมือนจริงๆปีหนึ่งโรงเรียนหนูเป็นคาทอลิกใช่ไหมคะจะมีวัน
ไม่
อืม
คริสต์มาสที่เขาจะเลิกครึ่งวันแล้วให้เด็กแบบไปเที่ยวกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่มาม่าก็จะแบบเอ้ยเรารู้ว่าเราต้องมีซ้อม
อืม
ก็จะแบบไปไม่ได้อยู่ดีค่ะใช่ก็จะแบบ
อืม
อืม
แต่จริงๆเราเลือกเองนะคะหนูก็จะแบบมาม่าจะถามว่าแบบอ้าวแล้วจะกลับมาซ้อมทันไหมหนูก็เลยเอองั้นหนูไม่ไปดีกว่าหนูกลัวไปซ้อมไม่ทันอย่างเงี้ยค่ะ
อ
โอ้โห
ใช่ค่ะ
ืม
เป็นเด็กไฟดีเนาะ
เออเคยเกเรไหมลูกเคยโดดเรียนไหม
เออเออ
ไม่ไม่เลยค่ะคือลิศรู้สึกว่าแบบ
อืม
คือไม่ได้รู้สึกว่าต้องพยายามแบบไม่ทำผิดกฎอะไรเงี้ยค่ะหนูว่าแบบเหมือนโรงเรียนหนูจะห้ามแบบห้ามสไลด์ผมห้ามเอาชุดออกเงี้ยใช่ไหมคะ
อืม อืม อืม
แล้วหนูว่าการที่แบบต้องพยายามดึงออกมามันยากกว่าที่จะแบบ
อื
ใช่ใช่ค่ะหนูว่า
อืม
ม
แบบทำผิดกฎมันยากนะจริงๆแล้วมันยากกว่าแบบที่เราจะทำถูกอีกค่ะเพราะจริงๆทุกอันที่มันถูกมันก็เป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
อืมอืม
เราแค่ใช้ชีวิตปกติแต่คนก็มองว่าแบบมันคือเรียบร้อยแต่แค่แบบ
อืม
แล้วก็ไม่ได้
ใฝ่ดีมากกว่าเอางี้ดีกว่าคือแบบว่าไม่อยากมีปัญหาไม่เป็นคนไม่อยากมีปัญหาเออเป็นคนแบบว่าถ้าทำอย่างนี้เรามีปัญหาก็ไม่ต้องทำ
เออไปดี ต้องเรียบร้อยแหละต้อง
ใช
อะไรอย่างเงี้ย่แล้วหนูเคยมีสเปคไหมสเปคแบบชอบแบบนี้แบบนี้แบบนี้
เอาจริงๆหนูยังนึกภาพตัวเองมีแฟนไม่ออกเลยค่ะแต่ว่าแค่คิดว่าคนแบบที่มีสเปคอะค่ะถ้าสมมติเราชอบแบบสมมติเราชอบคนสูงคนขาวเงี้ยค่ะหนูรู้สึกว่าเอาแล้วถ้าแบบนี้ทุกคนที่สูงขาวก็จะทำให้เขาแบบชอบไปหมดเลยเหรอแล้วถ้าวันหนึ่งเขามีแฟนเขาเจอคนที่สูงกว่าที่ขาวกว่า
เออ อืม อืม อืม
เอาเขาก็จะชอบคนใหม่ไปเรื่อยๆเหรออย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าแบบสเปคมันแบบ
อื ม
มันไม่ใช่สำหรับเราที่เรารู้สึกว่าจะชอบใครสักคนด้วยสเปคเงี้ยค่ะ
อืม หรือถ้าเกิดว่าถ้าไม่ใช่สเปคแล้วนิสัยล่ะเออคนเนี้ยที่แบบว่าสมมุติว่าถ้าได้อยู่ด้วยกันแล้วคนประเภทเนี้ยแบบโอเค
อืม เออ
หนูคิดว่าแบบ คิดเองนะคะจินตนาการว่า
อืม จินตนาการ
<laughs> ว่าสมมติว่าถ้าวันหนึ่งชอบใครคือคงแบบมันคงต้องเป็นเขาที่แบบว่าเหมือนเขาคงจะเป็นสเปคของเราทั้งหมดแล้วก็แบบถ้าไม่ใช่เขาก็คงไม่ใช่คนอื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบต้องเป็นคนนี้แล้วก็คงจะแบบต้องรักแต่คนนี้อย่างนี้หรือเปล่าคะ
อืม อืม
คิดว่าถ้าแบบ
หรือว่าต้องแบบเหมือนคุณพ่อไหมอะไรเงี้ยส่วนใหญ่อ่ะ
เหมือน น้าหนูเป็นมิชชันนารีอะค่ะแล้วหนูก็แบบเหมือนเห็นเวลาเห็นเขารักกันเขาก็จะรู้สึกว่าแฟนเขาแบบเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดแบบไม่เคยแบบไม่มีผู้หญิงคนไหนสวยกว่าน้าเขาแล้วแล้วก็แบบ
อ่า อ่า
แล้วเวลาเขาอยู่ด้วยกันเขาเหมือนแบบเขารักกันเขาตกหลุมรักกันทุกวันเนี่ยค่ะ
เอ้า
อืม
แล้วหนู
เหมือนกันน่ะ
ใช่
อืม
เหมือนกันเลยนี้
ใช่
น่าจะหลงรักเรา
อืม
อื
ไม่ใช่สิ
ม
โอ้ย
หนูเลยรู้สึกว่าความรักมันควรเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่เรายังไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ชอบแบบที่อยากรู้จักหรือว่าอยากอะไรเงี้ยค่ะเป็นแบบเหมือนชอบดาราดูหนังก็ชอบทั่วไปแต่คนที่เราจะชอบถึงขั้นแบบเหมือนที่เราเห็นคนรักกันค่ะ
อ๋อ อ๋อ
อืม
หนูยังไม่เข้าใจว่าเขาชอบกันขนาดไหนถึงแบบเขาเลือกที่จะรักกันแบบนั้นได้
เออตอนเนี้ยริชชี่ไม่ต้องมีแฟนแหละ
ดีแล้วล่ะจริงๆทำงานก่อนเนาะ
ทำงานไปก่อนเพราะว่ายังเหลือเวลาเยอะมากอย่างนี้
ค่ะ
อะ
ไปทำขนมหวานเร็ว
ได้ได้ทำขนมหวานน้องทานไปก่อนคุยกันไปก่อนครับเดี๋ยวพี่ทำขนมหวานแป๊บนึง
ขนมหวานคืออะไรเล่านิดนึง
เดี๋ยวเอามาให้ดูเอง
ไม่เคยบอกเลยอ่ะ
นี่
คือเวลาหนูชอบมีพี่สาวมาปรึกษาเรื่องความรักตลอดเวลาทุกคนชอบปรึกษาหนูจนแบบหนูชอบดูหนังรักเพื่อศึกษาด้วยอะค่ะว่าหนูต้องเล่นละคร
จริงเหรอ อืม อืม อืม
ก็เหมือนเรารู้ทฤษฎีรู้ทุกอย่างเยอะมากนะแต่แบบในชีวิตจริงมันไม่เหมือนกันนะคะ
อืม อืม
แล้วเวลาเห็นพี่สาวอกหักเราก็จะรู้สึกว่าแบบบางคนเขาจะต้องแบบตามนู่นนี่แบบไม่รู้นู่นนี่จับผิดแต่ลิคิดว่าถ้ามันในความเป็นจริงแบบ
อืม
ไม่จำเป็นต้องตามเลยคือถ้าเขาไม่ได้รักเราเขาเลือกจะมีคนอื่นก็ปล่อยเขาไปเลยใช่ใช่
ก็ปล่อยเขาไป นี่บอกพี่สาวแบบนี้ด้วยไหม
บอกค่ะแต่เขาก็ทำไม่ได้หรอก
บอก <laughs> เอาอย่างนี้คุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้า
ค่ะ
รอเมนูของหวาน
ได้ค่ะ
เนาะว่าเป็นเมนูอะไรพักสักครู่นะคะ
เราปอกแล้วเราก็บั้งเขานิดนึงนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ให้เขา สุกง่ายเร็วแล้วก็ซึมเข้าไปในเนื้อนะครับ เราจะใช้กล้วยไข่หามนิดนึง แล้วก็ใส่ไปในน้ำเชื่อมที่เราเตรียมไว้นะครับ เดี๋ยวกะทิอันนี้ครับเราจะเอาไปเข้าฟรีซให้เป็นก้อนนะครับแล้วเรามา mix ทานกับตัวกล้วยไข่ มาลองดูครับ
อุ้ยอะไรอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็น กล้วยไข่เชื่อมแต่ว่าทานแบบเหมือนไอศครีมนิดนึง
แล้ว
โอ
นะครับ
ข้างบนเป็นอะไรอะคะ
เป็นกะทิที่ปรุงรสแหละครับ
้
อ๋อกะทิปรุงรสโอ้ยดูดีอ่ะ เวลาแบบว่าลิชชี่มีปัญหาหรืออะไรที่เรารู้สึกว่ามันแบบหนักสำหรับเราเราแก้สถานการณ์ยังไงอะ
อืมหนูเป็นคริสเตียนค่ะ
อืม
ตั้งแต่เด็กเราแบบถูกสอนมาว่าเราต้องแบบขอบคุณพระเจ้าในทุกกรณีที่เกิดขึ้นอยู่แล้วมันเป็นสิ่งที่แบบที่ดีที่สุดที่พระเจ้าแบบประทานให้แล้วนะคะ
อืม ค่ะแล้วเวลาหนูขอบคุณพระเจ้าหนูต้องสวดมนต์
อธิษฐานค่ะ
อ๋ออธิษฐาน
ก็จะอธิษฐานว่าแบบสมมุติว่าถ้าเราแบบรู้สึกแย่มากๆก็
กลัวแขนเสื้อน้อง
อืม
จะบอกว่าแบบขอบคุณที่แบบว่าเหมือนตอนหนูแขนหักเนี่ยค่ะ
อ่า
หนูก็ขอบคุณพระเจ้าที่หนูเจ็บแค่นี้ที่แบบไม่ได้เจ็บมากกว่านี้แล้วก็ขอพระเจ้าช่วยแบบเสริมกำลังให้เราหายแบบไวๆแล้วก็แบบช่วยลดความเจ็บปวดให้กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ก็คืออธิษฐาน
ใช่ค่ะก็อธิษฐานแต่ว่ามันจะมีคล้ายๆกันคือคาทอลิกกับคริสเตียนคือไม่เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะคริสเตียนจะแค่อธิษฐานกับศึกษาพระคัมภีร์แต่คาทอลิกจะเป็นแบบเป็นมีพิธีกรรมมีอะไรแบบที่แตกต่างกันค่ะคนชอบสับสนว่าแบบคาทอลิกกับคริสเตียน
ค่ะ อ๋อ
อ๋อเออพี่ก็ไม่รู้
ค่ะ
อ๋อเออเราก็ไม่รู้เนาะ
นะพี่ไม่รู้ ก็ไม่รู้
Love is ละลูกรักคืออะไรของหนู
หนูคิดว่าความรักคือการให้หรือเปล่าคะแบบโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนแบบ
อืม อืม
ไม่ว่าจะแบบอย่างสำหรับหนูอะค่ะหนูชอบรักแบบพี่น้องครอบครัวเพราะว่าเรารักเขาแค่ไหนก็ได้โดยที่แบบเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยหนูรู้สึกว่าแบบ
อืม อืม
เหมือนต่อให้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนทุกอย่างมันก็เหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
แบบมันไม่มีมากลงเลยแบบมันเหมือนเดิมตลอดเหมือนหนูบอกว่าเวลาหนูคิดถึงแบบเพื่อนบางคนเราไม่เคยลืมเลยเราคิดถึงเขาทุกวันแต่เราไม่ได้พูด
อืม อืม
แล้วแบบนานแค่ไหนมาเจอเราก็ยังเหมือนเดิมความรักแบบวัยรุ่นที่เป็นแฟนหนูหนูยังไม่ค่อย get ตรงนั้นค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าบางทีแบบโอ้โหแบบดูรักมากเลยจากอะไรไม่รู้แล้วอยู่ดีก็ฟึบกลายเป็นคนแปลกหน้าไปเลยค่ะหนูก็เลยไม่เข้าใจว่าแบบแบบนั้นเรียกความรักไหมแต่ความรักสำหรับหนูคือแบบมันควรจะเป็นแบบนี้ที่มันต้องแบบ
อืม อืม อืมอืม
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
อืม
มีอะไรจะถามน้องคะเหมือนดูกำลังคิดอยู่นะคะ
ใช่ก็คืออยากรู้ไงว่าคือแค่อยากรู้ว่าวันหนึ่งถ้าเกิดน้องมีแฟนคือไงน้องจะเปลี่ยนไปยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ไงนึกภาพเฉย
อืม อืม เปลี่ยนไปยังไงอะคืออะไรอะ
แล้วหนูก็กลัวนะคะเพราะว่าเหมือนเขาบอกว่าถ้าเวลาคนเราแบบมีความรักแล้วตรงนี้จะไม่ทำงานใช่ไหมคะ
อืม ความรัก ใช
ๆอื่ม
มันทำให้คนตาบอดจริง
ใช่ใช่ก็เลยกลัวแบบ มันจะเป็นยังไงนะเหมือนกันค่ะเพราะว่าเวลาเห็นพี่สาวเราเราก็รู้ว่าแบบเออแบบเหมือนพอเขาแบบเรื่องความรักปุ๊บ
ๆอืม
มันก็ทำให้คนคิดไม่ออกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะกับบางอย่างที่มันง่าย
อืม ความรักเนี่ยอานุภาพมันแบบอื้อหือมหาศาลมากเลยอะทำให้เราดีก็ได้ร้ายก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
ๆแล้วเขาบอกมันไม่เหมือนกับเวลารักพ่อแม่กับเพื่อนใช่ไหมคะ
อืม
ไม่เหมือน
ใช่
อืม
มันดูน่ากลัว
นั่นดูน่ากลัว
อ๋อน่ากลัวเพราะความกลัวไหมน้องเลยอาจจะยังไม่มี
หนู
ปิดใจ
แฟนหรือเปล่า
ไม่อะหนูรู้สึก
ป่ะลูก
เออ
ว่าแบบ นั้นมันดูมันเป็นความรักที่มันเหมือนมีความแบบ เขาบอกถ้ามีความรักแบบนั้นนะคะมันจะแบบมีความอิจฉามันจะมีความแบบอยากเป็นเจ้าของอยากแบบเหมือนมันต้องได้แล้วก็คืนอะมันไม่มันใช่มันไม่เหมือนเพื่อนกับพี่น้องครอบครัวที่เรามีแต่ให้ให้ให้แล้วก็ไม่ได้หวังอะไรเลยอยากเห็นเขามีความสุขด้วยแบบอะไรก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ
ครอบครองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อืม อืม อืม
แล้วหนูก็เลยไม่รู้ว่าแบบเราจะเข้าใจความรักแบบนั้นเมื่อไหร่ได้ยังไงใช่ค่ะ
อืม
มีคนเดินเข้ามาจีบน้องตอนนี้เลยน้องจะทำยังไงอะขอไลน์หน่อยขออะไรหน่อยอะไรอย่างเงี้ยน้องทำไงอะ
หนูว่าคงเป็นคนแปลกๆเลยนะคะถ้าอยู่ดีก็เดินเข้ามาแล้วก็ไม่รู้จักมาขอไลน์อะค่ะ
อืม อืม ใช่น่าจะแปลกเลยแหละ
เออแล้วน้องจะบอกเออ
ใช่อาจจะแบบหนูว่าคิดว่าคนรอบๆน่าจะเข้ามา protect ทันทีเลยล่ะค่ะว่าแบบ
อืม
อุ้ยแบบเป็นใครเข้ามาได้ยังไงเพราะปกติเพื่อนหนูเป็นอย่างนั้นกันอยู่แล้วค่ะทุกคนก็จะแบบเป็นห่วงพอมีคนแปลกๆหรืออะไรเข้ามาเขาก็จะกันเลยค่ะเราก็ไม่ได้พูดอะไรเลย
อืม อื
ใช่ค่ะใช่
อ๋อแต่ว่าน้องเขาไม่เคยไปไหนมาไหนคนเดียวอยู่แล้ว
ม
ไม่เคยค่ะ
แค่เดินไปเซเว่นคนเดียวเมื่อคืนแค่นั้นแหละ
อ๋อ อ๋อ
อืมแล้วก็มีคนเข้ามาแค่นั้นแหละ
อาใช่ใช่ค่ะเหมือนแบบเนี้ยทุกครั้งเลยค่ะพอหนูจะแบบพอเราคิดว่าเราจะทำอะไรคนเดียว
อ๋อเหรอ
อืม
แต่อยู่ดีก็มีใครไม่รู้ที่ไหนเข้ามา protect เราเหมือนวันนั้นหนูจะเดินไปเซเว่นจากโรงแรมค่ะดึกมากแล้วแบบหนูก็กลัวผู้จัดการหลับไปแล้วก็เลยไม่กล้าโทรค่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีใครก็ไม่รู้เป็นแบบเป็นพี่ๆในชุมแบบที่ที่จังหวัดนั้น
<laughs> เดินมาบอกอย่าเดินไปเป็นเพื่อนมันอันตราย
<laughs> ใช่ค่ะแล้วก็บอกว่าแบบอุ้ยแบบน้องมันอันตรายมากเลยนะเดี๋ยวพี่เดินไปส่งแล้วก็เดี๋ยวส่งกลับเนี่ยค่ะเพราะเขาบอกว่าเดินคน
อืม
อืม
เดียวมันเปลี่ยวเนี่ยค่ะ
อืม
เป็นพี่ผู้หญิงคนนึงกับแบบเป็นพี่
อืม
อืม
คนนึงค่ะ
เออดูน้องโชคดีเนาะน้องไปเดินคนเดียวที่เซเว่นน่ะ
อืม อาจจะเงียบ อืม
แล้วมีคนเข้ามาแบบเออ มาจีบแบบขอไลน์ได้ไหมครับอะไรอย่างเงี้ย
ขอไลน์อย่างเงี้ยหรอ
ทำไงเอาวิ่งหรือเปล่าคะ <laughs>
<laughs>
วิ่ง
ไม่รู้แต่หนูว่ามันน่ากลัวนะคะแบบถ้าเราแบบอยู่ดีเดินเข้ามาแล้วก็แบบขออะไรเราไม่รู้ว่าแบบเขาคิดอะไรชอบเราเพราะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ไม่เพราะว่าที่พูดเพราะว่าสมัยนี้มันเป็นแบบนี้
อืม
อ๋
ไงเดินเดินห้าง
อืม
อ
กันนะผู้หญิงเดินห้างใคร
เคยไงผมเคยไง
เออก็จะมีคนเดินเข้ามาขอเบอร์ขอไลน์ขออะไรอย่างงี้
มีเดินเดินซูเปอร์ แล้วก็ฝรั่งเดินมาตอนนี้ไม่มีแฟนแล้วฝรั่งเดินมาแล้วก็มาขอไลน์แล้วหันมองหน้าเราก็เลยให้ไป
<laughs> เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมล่ะ
ให้ลิชชี่ฝากผลงานดีกว่า
ฝากผลงานดีกว่า
ได้ค่ะ
เออตอนนี้มีละครเรื่องอะไรให้ติดตามบ้างคะ
ค่ะ ตอนนี้มีถ่ายทำเรื่องขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอค่ะ
ก็เร็วๆนี้
คิดว่าเร็วๆนี้ค่ะแบบน่าจะประมาณ
นี่อยากดูเนาะ
ไม่แน่ใจว่ากลางปีจะทันไหมค่ะ
เป็นบทบาทใหม่ด้วยนี่สนุกสนานเฮฮา
ใช่ค่ะ ค่ะดราม่าติดกันมาแบบหลายเรื่องแล้วเรื่องนี้ก็จะได้เห็นแบบสดใสสดใสน่ารักหน่อยค่ะ
เออ
อืม
แล้วหนูเป็นอะไรอีกด้วยนะเป็นทหารเป็นตำรวจเป็นอะไรสักอย่าง
อ๋อหนูใช่ค่ะหนูกลับไปหนูเรียนโทตอนนี้กำลังทำธุรกิจค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีแบบซ้อมกีฬาด้วย
ทำธุรกิจอะไรลูก
ชาค่ะใช่ค่ะเป็น
อ่า
อ๋อ
แบรนด์ลิชชี่แบบทำเป็นแบรนด์ของตัวเองค่ะใช่ค่ะจะเปิดตัวเร็วๆนี้ค่ะ
อ๋อ นี่เป็นชาด้วยนะคะ
นี่
ใช่
แล้ว
เดี๋ยวพี่อุดหนุน
ค่ะ
เราขายที่ไหนอะคะ
แน่นอน
คิดว่าถ้าขายน่าจะเดี๋ยวจะมีแบบแถลงบอกแล้วก็น่าจะทั่วไปหาซื้อได้ง่ายขึ้นค่ะเมื่อก่อนหนูทำแล้วเป็นแบบออนไลน์แล้วก็เหมือนแบบมันอาจจะยังซื้อยากหน่อยแต่เนี้ยจะแบบทำให้ขายง่ายขึ้นแล้วก็
อืม อืม อ๋อ อ่ะ
อาจจะส่งออกด้วยค่ะ
โอ
อืมว้าว
้ รวยใหญ่แล้วลูกสาวเราอย่าลืมแม่คนนี้นะคะ
อ่า
<laughs> ก็มีชาด้วยนะคะแล้วก็มีอะไรอีกนะลูก
ค่ะแล้วก็ มีเรียนต่อโทค่ะแล้วก็มี
ที่ไหนคะ
มอรามค่ะเป็นพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เป็นบริหารเกี่ยวกับมนุษย์
ค่ะ
อื
อ่
ค่ะ ค่ะ
ม
า
แล้วก็มีเล่นกีฬาด้วยแข่งให้มหาลัยค่ะ
อ่ารับราชการด้วยเหรอที่หนูบอกว่ารับราชการป่ะ
ใช่ อ๋อหนูอยาก
อยาก
ทำค่ะ
อยาก
ทำเป็นความ
ใช่ใช่กำล
อ๋อ
อยาก
ังยื่นเรื่องแล้วก็พยายามแบบฝึก train หลายอย่างมันก็แบบน่าจะไม่ได้ง่ายค่ะเพราะว่าเราต้อง train ให้ผ่านตามแบบมาตรฐานเขา
อืม
อื
อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
อ๋อก็ขอให้ประสบความสำเร็จทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็จะ
ม
ค่ะ
ติดตามผลงานตลอดไปน่ะมีอะไรก็เดี๋ยวมาทานข้าวที่บ้านคุณแม่
ใช
ได้ค่ะ
ว่างๆแวะมาเลยครับโทรบอก
เออ
กับข้าวอร่อยมากเลย
ได้เลยครับ
ได้เลยเอางี้โอเคไหมอะวันนี้โอเคนะ
ค่ะ โอเคค่ะงั้นหนูจะนั่งกินให้หมด
โอเค love ตรงนี้ได้เลยวันนี้ขอบคุณลูกสาวนะค
ขอบคุณ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ะ เวลาหมดลงแล้วนะคะก็อย่าลืมติดตามผลงานของริชชี่ด้วยนะในทุกๆอย่างเลยแล้วกันนะคะแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้ลูกสาวคนนี้ด้วยนะอ่ะเวลาหมดแล้วเจอกันใหม่นะคะทุกวันพุธ
ครับ
3 ทุ่มกับรายการ Love Salon วันนี้อ๋อมคุณเอแล้วก็ลูกสาวน้องริชชี่ลาไปก่อนนะสวัสดีค
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
่ะ
ับ
แสดงว่ายังไม่มองจริงอะพี่เอ
เออยังไม่คิดเรื่องนี้เลยเออกำลังพยายามจะคิดตามน้องไงเพราะในวัยน้องเนี่ยพี่กำลังคิดว่าคนต้องมีแฟนมาบ้างแล้วไง
นี่เราพยายาม เราเด็กๆเรายังแอบชอบผู้ชายตั้งแต่อนุบาลเลย
โอ้ยพี่อยากมีแฟนได้แบบแต่ปหนึ่งเลยเออแต่ไม่มีใครเอาพี่
โอ้
เออ
อันนี้แอบชอบตั้งแต่บอกว่าอยากแต่งงานกับเขาตั้งแต่อนุบาลเลยอะ
เราก็เกินไปไงนั่นมันก็เกินไปไงเออ
อนุบาล